ส่งลูกค้าวันนั้นแหละ
ใช่ใช่
แล้วเลยไงพี่
เลย
เออเลย หมู่บ้านแถวนี้แทบทุกหมู่บ้านแหละร้านหนูส่งหมดทีนี้
โอ้
ทุกหมู่บ้านแหละ
ครับผม
เพราะขายมาหลายปีแล้วค่ะประมาณห้าหกหกเจ็ดปีแล้วตอนนี้นะ
ใช่ใช่ครับผม
เห็นแล้วเรา
ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนเขาก็มาใหม่ๆเขาก็จะไม่รู้ไง คุณพี่น่าจะเพิ่งมาซื้อบ้านใหม่มั้งคะ ใช่ไหมคะ
อืมสักประมาณ ปีนึงได้ครับ
ปีหนึ่ง
แต่ว่ามันนั่ง renovate นั่งอะไรอยู่
อ๋อ
เนี่ยคนนะครับ
ใช่
ฮึบ
คุ้มจะใช้ตัวเดียว
อ่า นี่ครับผมลายเรียบนะ
อืมรายละเอียดมันจะสวยบางคนชอบเรียบๆ ตัวนี้ก็จะเป็นความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ
เป๊ะฮะ
กว้างข้างบนแปดสิบห้ากว้างกลางเจ็ดสิบค่ะอ๋อ ค่ะ